นายนวพล นะครับทับหน้า นะครับอายุสิบหกปีเก้าเดือนนะคีรับซึ่ง
ครับก็ขอสวัสด อ่ากับบรรดาท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ประสบอุบัติเหตุ นะครับเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลาประมาณ
ช่วงนี้ก็ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ก็ก็คือเสียง
ทุ่มครึ่ง นะครับของวันที่ยี่สิบแปด
อ่าจากช่อง
นะครับ
YouTube วัดตันเตี้ยสุโขทัย
เนาะเนื่องด้วยนะครับเนาะ เด็กคนนี้นะครับบำเพ็ญกุศลศพนะครับที่
กับตัวนี้ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่กับโฟกัสข่าวเองนะครับ
วัดตาลเตี้ยนะครับเมื่อคืนก็สวดไปไปไป คืนหนึ่งแล้ว
อ่าก็คือ
นะครับ พอดีนะครับเนาะ
เราก็จะมารีวิวในการช่วงการออกพรรษา
ผู้เสียชีวิตนะครับได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปนะครับเนาะพอดี
นะครับ นะ
พรบขาดนะครับเปิดประกันไม่ได้เลยนะครับ
นะ การพรรษา
แล้วก็คู่กรณีเช่นเดียวกันนะครับเป็นกระบะนะครับเนาะพรบขาดเช่นเดียวกัน
ของวัดตันเตี้ยเรา อ่า ซึ่ง วันนี้ก็โดยช่อง YouTube วัดตันเตี้ยสุโขทัยก็ม
นะครับก็เลย เบิกอะไรกันไม่ได้เลยี นะครับตอนนี้ก็
อ่าคลิปดีๆให้กับบรรดาท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ติด ค่ารักษาพยาบาลอยู่นะครับแล้วก็ทาง
อ่า
บิดาของ
เราอยู่ด้านในนะครับ
นายนวพลทัพนาคนั้นนะครับก็
นะ อ่าสำหรับในช่วงนี้ก็มา
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ นะครับไม่มีเงินเลย
ก็มาซึ่งการรีวิว
นะครับจึงให้ผมนั้นนะครับช่วยประชาสัมพันธ์
อ่าวิหารหลวงพ่อยิ้มของวัดตันเตี้ยนะครับ
นะครับเนาะ ว่ามีพี่น้องท่านใดนะครับเนาะที่อยากจะช่วยกันนะครับในการ
ด้านหอกระจายข่าว
ช
ของวัดตันเตี้ยนะครับเดี๋ยวก็จะไปรีวิวด้านหน้าต่อไปนะครับ
่วยจัดงานศพ นะครับกับนายนวพลทัพเรือน
นะ นะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
นะครับยังเด็กมากเลยนะครับไม่มีประกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้
นะสำหรับบรรดา พ่อแม่พี่น้องที่
นะครับเมื่อวาน
หรือท่านผู้ชมด้วยก็กำลังรับชมรับชมกัน
นะครับเมื่อวานกลางคืนนะครับผม ได้ไปร่วมงานผ่อนพระ
นะครับ นี่ก็รีวิวกันที่ด้านวิหารหลวงพ่อยิ้ม
ก็เลย โทรปรึกษากันนะครับแล้วก็มีพี่น้องอีกหลายท่านนะครับร่วม
แล้วก็จะไปด้านหน้า
กันทำบุญเข้ามานะครับตอนนี้จะเป็นชุดแรกๆนะครับ
มืดนิดนึงครับท่านผู้ชม
ก็มีผมและคุณจำนงโตนั้นนะครับร่วมทำบุญในงานศพสองร้อยบาท คุณทองสุขคุณชลอคุณอภิชาติติดแจ้งนะครับร่วมทำบุญ
นะ ซึ่ง
จัดงานศพนี้อีกห้าร้อยบาท
วันนี้เราก็มารีวิววิหารหลวงพ่อยิ้มนะครับ
คุณพัชรินทร์คำปิ่นนะครับคณะแม่ครัวนะครับเนาะ
นะ นะ
คณะแม่ครัวเราก็คุณพัชรินคำปิ่นหรือเจ๊นะครับมาอีกหนึ่งร้อยบาท
ก็ได้ ได้ร่วม อ่า
คุณปริชาติพิมพ์รอด
ซึ่ง ก็ว่าว่าวิหารของเรานั้นสวยนะท่านผู้ชมนะ
นะครับคณะแม่ครัว ร่วม
นะ
นะครับร่วมทำบุญมาอีกหนึ่งร้อยบาท
นะ อ่าตอนนี้
นสบุญมาเพชรมณีนะครับน้องพี่น้องสองเราเช่นกัน
ดึงมาใกล้ๆนะครับ อ่าบรรดาพ่อแม่น้องนะครับ
ร่วมทำบุญมาอีกหนึ่งร้อยบาท
ด้านนี้เป็นด้านอุโบสถของวัดตันเตี้ยนะครับ
นะครับ คุณมาลัยจันอินนะครับน้องคณะแม่ครัวพี่น้องหมู่ที่สี่นะครับร่วมทำบุญ
อ่าก็โดยช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัย มาให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมกัน
นะครับเข้ามาอีกหนึ่งร้อยบาท
นะครับนะ
ผู้ช่วยสังเวียน
นะ
นะครับผู้ช่วยสังเวียนอาจารย์เติมบัวศรีนะครับร่วม
ตอนนี้เราก็รีวิวไปแล้วครับ อ่าตอนนี้รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ
ทำบุญมาทั้งครอบครัวอีกสองร้อยบาท
นะครับ
คุณสุกัญญากัจจนภูพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญมานะครับอีกสองร้อยบาท
มืดนิดนะครับ เพราะว่า นะ เพราะว่าภาพมันย้อนแสงนะท่านผู้ชมนะ
นะครับดังนั้นนะครับพี่น้องท่านใดนะครับเราที่จะร่วมบริจาคเงิน
นะ ครับ
นะครับในการช่วยกันจัดการศพเนาะหรือว่าทำบุญด้วยกัน นะครับเนาะเด็กคนนี้ก็อายุน้อยๆเองนะครับแค่สิบหกปีครับเลย
เดี๋ยวเราจะตัดไปด้านโน้นนะครับนะพี่น้องนะ
นะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องนะครับร่วมทยอยเข้ามา
นะ นะครับ
จากนั้นนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่จะร่วม
อันนี้เป็นบริเวณวัดนะครับพี่น้องนะ
นะครับร่วมทำบุญ นะครับหรือร่วมกันช่วยงานศพค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดของวัดสันเตี้ยนะครับ นะ นะสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องพี่ท่านผู้ชม
ก็ ขอเรียนเชิญนะครับน้องบริจาคได้นะครับผมเองก็ได้นะครับหรือเป็นกรรมการของวัดหรือทางผู้ใหญ่นกก็ได้
ชาวเอฟซี ตอนนี้เราก็มา ร่วม รายการ
หรือทางผู้ช่วยโรงเรียนก็ได้
รีวิว
นะครับอ่าอยู่ร่วมร่วมด้วยกัน
ภาพ ทางวิหารและอุโบสถของวัดสันเตี้ยในวันนี้
นะครับคนละเล็กน้อยนะครับตามกำลังศรัทธาของเรา
นะเนื่องในการเทศกาลออกพรรษา นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีการ รีวิวในการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ซึ่งในวันเทโวโรธนศุกร์นะครับก็คือวันพรุ่งนี้เช้า นะเพราะว่า วันนี้เราก็จะบางทีก็จะนำเอาคลิปเดียวนะก็คงจะมีคลิปเดียว นะเดี๋ยวไปกัน นะพี่น้องนะ มืดนิดหนึ่งครับ
ขณะประชาสัมพันธ์นั้นก็มีผู้จิตศรัทธานะครับก็มีพ่อเฉลียวแม่กลมเต็งแย้มนะครับพ่อเฉลียวแม่กลมเต็งแย้ม
นะครับ
เพื่อบุญทุกอย่างภายในวัด ชำระหนี้สงฆ์และค่าน้ำค่าไฟอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงและ
ตอนนี้อาจารย์บัญญัติก็กำลังประชาสัมพันธ์อยู่นะท่านผู้ชมนะ
ญาติต่างๆและยังอุทิศไปให้
ตอนนี้กำลังประชาสัมพันธ์อยู่ อ่า
พ่อโน้มแม่เทศปานคง
อืม
แกเขียนใส่เอง
เดี๋ยวจะรีวิว
ก็เป็นถาวร
ครับตอนนี้ก็เป็นทางด้าน
เป็นจำนวนเงิน
อุโบสถของวัดสันเตี้ยนะครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อย
อ่าก็มา
สาธุ
รีวิวให้กับ
นาย
อ่า
สุชาติบุรีนายสุชาติบุรีนายสุ
เอฟ ซี ได้ชมกัน นะนี่ก็จะมีรีวิวทางด้านอุโบสถ
สุติชาติบุรีนะครับร่วมทุกอย่างไปวัดชำระหนี้และคณะไฟอุทิศไปในจังหวัดทั้งหมด
นะก็ ทางด้าน ทางด้านบนนะครับ ถ้าได้เราจะจะทำการถ่ายนั้นก็ทางด้านบนก็ เกรงว่าพวกสลามมากันเยอะนะครับแล้วก็อะไรก็
นะครับในอย่างที่ไปให้
เพราะว่าเรานั้นยังไม่มีป้ายนะครับ นะ
แม่จิบุรีนะครับเป็นจำนวนเงิน
นะ นะ เพราะว่าเราจะใช้แค่คลิปเดียว
หนึ่งร้อยบาท ต่อไปให้มี
นะครับ อ่าใช้สับ
นายสถิต
ในเช้าวันนี้ก็จะถ่ายแค่คลิปเดียวนะครับพี่น้องนะ
อรสาร
อ่าสำหรับตอนนี้ก็ให้
วิเชีย นายสถิต
กับบรรดา
เด็กหญิงอรสารวิเชียพร้อมครอบครัวและทุกอย่างภายในวัดชำระหนี้สงฆ์และคณะไฟ
อ่า นะท่านผู้ชม เรา เอฟซีได้ชมกัน นี่ก็เป็น
ได้ยังที่ในเว
อ่าด้านข้างอุโบสถของวัดสันเตี้ยเรานะครับ
ต่างๆ มาเป็นหนึ่งร้อยบาทและอุทิศไปให้ญาตินั้นมีรายชื่อรายนามต่อไปนี้อุทิศไปให้
อ่า เดี๋ยวเราก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะให้กับ
แม่แก่แต้ม
บรรดา พ่อแม่พี่น้อง
แม่แก่จำเนียนบุตรเทือน
อ่าเราเอฟซี
อุทิศไปให้พ่อกอง
ได้ชมกัน
แม่ฝ่ายลักษณะวิเชียรอุทิศไปให้พ่อสอนแม่สุดคงทองอุทิศไปให้
อ่า นี่ก็เป็นด้านหน้าอุโบสถแล้วก็ จะตลกกันนิดหนึ่งนะ
นายเสถียร
เอฟ ซี เนาะ
นาย
ตลกนิดหนึ่ง
นายสุขีพลักษณะวิเชียรและนายเจริญคงทองอีกหนึ่งร้อยบาท
อ่า อ่า
รวมเป็นเงินทั้งหมดสองร้อยบาทโมทนาสาธุก็ขอโมทนาสาธุนะครับ
เดี๋ยว ใกล้ๆนะครับ
รายชื่อรายนามนะครับขณะนี้พ่อแม่พี่น้องนั้น
ใกล้ๆนะครับ เป็นด้านอุโบสถนะครับ นะนี่อุโบสถของวัดตันเตี้ยนะครับ นะนี่คือ อืม นะ ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับขณะนี้นะครับตั้งที่ศาลาธรรมสังเวชนะครับ
อ่า อ่าสำหรับบรรดา
ก็เป็นที่น่าแบบว่า
พ่อแม่พี่น้องบรรดาท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ
บางทีแบบว่าคนตายไม่ได้ทำประกันเลยสักอย่างคือยังขาดทุนทรัพย์
อ่าสำหรับบรรดา
เกิดพ่อแม่พี่น้องมีจิตศรัทธานะครับจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันบริจาค
วันนี้ ก็ทางร้านค้าก็ได้ อ่าทำการจัดตั้งขายของในซึ่ง
ที่ศพที่อยู่บน
ในการ
ศาลาธรรมสังเวช
ในวัน
ช่วยกันบริจาค
ออกพรรษาของวัดตันเตี้ยนะครับ
คนละห้าบาทสิบบาทร้อยครึ่งร้อยนะครับร่วมกันนะครับเพื่อจะได้
อ่าสำหรับวันนี้เป็นเรื่องเป็นวันพระสุดท้าย
ร่วมบุญนะครับร่วมบุญกับผู้ที่
ของการเทศกาลออกพรรษาของวัดตันเตี้ยนะสำหรับในเช้าวันนี้
เสียชีวิตนะครับ อายุแค่สิบหกปีนะครับอายุแค่สิบหกปี
นะสำหรับ อันนี้เป็นซุ้มประตูป่านะท่านผู้ชมนะซุ้มประตูป่าตอนนี้ก็กำลัง
ครับขณะนี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องร่วมบุญทุกอย่างนะครับก็มี
ทำไว้ขมักเขม้นเมื่อวานนี้ นะ
นายประจบนางจันเป็นเฮ้าอิ่มนะครับนายประจบนางจันเป็นเฮ้าอิ่มร่วมบุญทุกอย่างไปนวัดชำระ
ทำเข้าไว้ ให้ บรรดาพี่น้องได้ อ่าประกอบแล้วก็นี้ก็มีผู้มีจิตศรัทธาได้
นี่สงฆ์และคณะค่าไฟเพื่ออุทิศกับสรรพสัตว์ทั้งหลายและญาติต่างๆอุทิศไปให้
อ่าร่วม ในการทำ นะเพราะว่าวันนี้ต้องมีการเทศมหาชาตินะครับ
พ่อจากแม่อินเฮ้าอิ่ม พี่ละไมเฮ้าอิ่มพี่มูลเฮ้าอิ่มเป็นจำนวนเงิน
นะวันนี้จะมีการ มีการเทศมหาชาตินะครับที่
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุนะ
วัดตันเตี้ยแห่งนี้ แล้วก็ คือช่อง YouTube วัดตันเตี้ยสุโขทัยนะครับ อืม ออก YouTube แล้วออก YouTube เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหว อ่าตรงนี้ก็ ใน อ่า เอฟ ซี ก็ได้ อ่านี้อาจารย์บัญญัติได้ประชาสัมพันธ์ นะซึ่ง เรื่อง เชิญชวนกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ได้ ร่วมทำบุญกุศลกับทางวัดตันเตี้ยของเรานะครับนะได้ มาบรรดาพี่น้องก็มาได้ มาร่วมบุญกันเยอะนะท่านชมเนาะนะ พี่น้องเราชาว เอฟ ซี นะฮะตอนนี้ก็เป็นจุดคัดกรองนะพี่น้องนะอันนี้เป็นจุดคัดกรอง นะนี่เป็นจุดคัดกรองนะ เป็นจุดคัดกรอง อ่าคือคัดกรองโควิด สิบเก้า อ่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านโน้นนะครับนะสำหรับฝ่ายนี้ไปครับ วันนี้เราถ่ายกันสองชั่วโมงเต็มนะพี่น้องนะ นะวันนี้ถ่ายกันสองชั่วโมงเต็มนะสำหรับซึ่ง ในวันนี้ อ่าที่ในในเวรวัดของวัดตันเตี้ย นะ นะ นะที่วัดตันเตี้ยนั้นก็มีงานเพลงกุศลศพนะ อ่าของนะ อ่าของน้องเบนนะครับของน้องเบนอ่าวันนี้ นะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดก็ที่จะ ร่วมงานในเพลงกุศลศพ นะกับอ่า อ่าเพลงกุศลศพน้องเบนนะครับก็ มา หรือว่าได้ยิน อ่าแล้วก็ อ่า มาร่วมทำบุญกันได้นะครับนะ อ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อ่าคณะศรัทธา ก็มา อ่า ร่วมติดขันกันเทศวันนี้นะครับ ในเช้าวันนี้ก็จะมีการเทศพระมาลัยสูตรนะครับ นะสักพักหนึ่งแล้วก็ อ่าช่วงสายของวันนี้นั้นก็จะมีการเทศพระเวสสันดรชาดกกันทศพรนะฮะให้กับ อ่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นะ เอฟ ซี ได้ชมกันนะสำหรับตอนนี้องค์พระปฏิมากรนะฮะองค์พระพุทธปฏิมากรหรือว่าอ่า อ่า หลวงพ่อพุทธศิลราชจำลองนะครับถ้าองค์จริงก็ที่ อ่าวัดมหาธาตุหรือว่าวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับนั่นองค์จริงนะครับนี่องค์จำลองนะ อ่าเพราะที่วัดสันเตี้ยของเราก็มีนะครับนะให้กับอ่าคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาหรือว่า อ่า เอฟ ซี ทุกท่านอ่าได้ อ่ารับชมกันในสถานีนะครับ อ่า อ่าสำหรับช่วงนี้ก็บรรดาพี่น้องนะครับ มามาร่วมบุญกันเยอะนะครับ อ่า ร่วมตั้งใจทำบุญทำกุศล ซึ่งในงานเทศกาลออกพรรษาแล้วก็คงไม่กี่วันแล้วพี่น้องนะ จะเป็นงานทอดกฐินของวัดสันเตี้ยนะครับ อ่าสำหรับงานทอดกฐิน นะ ของวัดสันเตี้ยนะสำหรับปีนี้เจ้าภาพ โดยคณะ อ่า คุณ อ่าร้อยตรีสมบัติคุณวิเชียรวัชิวงศ์นะครับมาเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินของวัดสันเตี้ยเรานะครับ หามาเยอะครับนะ ร่วมจองกันเทศกันนะ บรรดา พี่น้องที่มีจิตใจบุญใจกุศล เก็บดอกไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันนะพี่น้องนะมาสร้างกุศลร่วมกัน อ่าแล้วเราก็มาร่วมบุญร่วมกุศล นับว่าวันนี้เนี่ย อ่าสำหรับอ้าวกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรลัสต้านะอร่อยเข้มถึงใจ อ่าสำหรับคนทำงานสู้ไปด้วยกัน <laughs> นะเบอร์ดี้โรลัสต้านะครับนี่เป็นการเทศก็กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ก็นำมาได้นะพี่น้องนะ นะเป็นนมดัตนิวนะคานอ นะ ญาติรีวิว และจะซอยนะพี่น้องและจะซอย นะ นมและจะซอยนะครับ แล้วกาก็โฆษณาให้ทางบริษัทเราเลยนะครับพี่น้องนะ นะ นะพี่น้องนะ นะ พี่น้องที่เคารพรักท่าน ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ ทางด้านนู้นอ่ามีมีการใส่บาตรนะครับ รีวิวไปสักแป๊บหนึ่งครับ ไม่มีเลยหาของใช้เลย ไม่มีเลย ของใจเลยวะ ไม่หมดเลย อันนี้นี่ยังเตาถ่านนะแต่เตาถ่านนะยังเหลือมาไงเตาถ่านนะ เป็นเตาน้ำมันนะ เตาน้ำมันก็เหลืออยู่นี่ อ่าตอนนี้ก็มีอ่าผู้มีจิตศรัทธาเจ้าภาพเก่าก็ถาม อ่าว่าเรื่อง นะ อ่าเรื่องฝันของผู้ตายนะครับพี่น้องนะนะ เดี๋ยวกลุ่มนู้นไม่ไปนะครับเดี๋ยวโดนลาม่านะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวโดนลาม่า ตอนนี้มีพี่น้องก็เริ่มในการทยอยนะครับ นะทยอยให้ วางภัตตาหารกันบ้างนะครับว่า กับข้าวของเรามีมีอะไรบ้างปีนี้นะพี่น้อง นะ เมื่อช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเราก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าติดภารกิจ เลยไม่ได้ ทำ YouTube นะครับ วันนี้เราก็ได้โอกาสให้พี่น้องทำ YouTube นะสองชั่วโมงเต็มเลยพี่น้องนะ สองชั่วโมงเต็มอิ่มเลยพี่น้องนะ นะวันนี้ให้ชมสองชั่วโมงเต็มอิ่มเลย อ่าวันนี้แถมให้ เอฟ ซี นะวันนี้แถมให้ เอฟ ซี สองชั่วโมงเต็มอิ่มเลยนะ นะ วันนี้ถ่ายกันคุ้ม นะสำหรับบรรดาพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะพี่ป้านะอา มีอะไรบ้างนะครับ อืม คุณคุณจำรัด เป็นผู้ จัดการกับข้าวนะนี่เป็นอาหารหวาน อันนี้เป็นอาหารหวานให้ อาหารหวานอาหารคาวอาหารคาวก็คือแกงเรานี่แหละพี่น้องขนมจีน นะ อ่ามีลาบหมูมีอ่าแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ แกงไก่ใส่หน่อไม้นะพี่น้องนะท่าน เอฟ ซี นะ นี่มาเรื่องของหวานบ้างพี่น้องเนี่ยนี่หวาน อ่า อันนี้เรื่องของหวานบ้าง มีแกงหลายอย่างพี่น้องนะมีข้าวต้มเนี่ยข้าวต้ม ข้าวต้มโบราณนี่สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยพี่น้องนะสมัยผมเป็นเด็กผมก็เคยกินเหมือนกันครับเป็นเด็กวัดคลองตะเคียนนะพี่น้องนะ นะสมัยผมเป็นเด็กเคยผมเคยกิน อ่าเคยกินเคยทานกันข้าวต้มเลยนะนะ เคยกินเคยนี่มีกล้วยไข่ ไข่เจียวใส่หอม หอมหัวใหญ่นะครับนี่นี่คั่วขนุนนะครับ อ่าไข่พะโล้มีหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า นะอาหารหลายอย่างนะครับนะ ช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัยนะครับวันนี้ นะช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัย อ่าก็มารีวิวให้กับบรรดาพี่น้องสองชั่วโมงเต็มอิ่มเลยท่านผู้ชมนะ อ่าวันนี้สองชั่วโมงเต็มอิ่มเลยวันนี้ฝ่ายเดียวสองชั่วโมงเต็มอิ่ม นะครับวันนี้ ก็มีธนศรัทธาก็ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อพุทธชินราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดตันเตี้ยของเรานะพี่น้องนะ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดตันเตี้ยเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มาทางด้านนี้อีกนะฮะเรามาด้านนี้อีก นะเรามาทางด้าน อ่าด้านหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมีการอ่าถ่ายผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำขบวนตักบาตรนะ ครั้งที่แล้วนั้น ก็มีเพลงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ อ่าขอขอความสุขความเจริญกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง นะและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจ อ่ากับช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัยนะครับ นะ อ่าช่อง YouTube ตอนนี้ อ่าอีกไม่นานก็จะมีการมีป้ายอย่างทางการนะครับจะมีป้ายอย่างทางการ อ่าช่อง YouTube วัดตันเตี้ยสุโขทัยนะครับ อ่าที่ ด้านนี้ก็มีทั้งสองช่องด้วยกันนะครับวัดตันเตี้ยสุโขทัยและ อ่าช่องเจ้าหน้าที่เมมวัดตันเตี้ยนะครับนะและช่องเจ้าหน้าที่เมมวัดตันเตี้ยนะ นะ ก็มีช่อง YouTube นี้ อ่า ให้กับ อ่า เอฟ ซี อ่าได้ชมกันให้เต็มอิ่มนะครับเพราะว่าวันนี้ ทำการบันทึกสองชั่วโมงเต็มนะครับพี่น้องนะสองชั่วโมงเต็ม นะ แต่ถ้าทางด้านนี้จะไม่มีการลาม่านะพี่น้องนะ นะจะไม่มีการลาม่าเพราะว่าถ่ายออกอากาศเลยนะ ครับถ่ายออกอากาศนะครับออก YouTube นะครับ คือช่อง YouTube ของวัดตันเตี้ยสุโขทัย นะครับ นะเพราะว่าจะไม่ให้ใครมาลาม่าได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องรักษากฎ รักษาระเบียบนะครับโอ้โหรองเท้าเต็มเลยนะโยม <laughs> รองเท้าเต็มเลย <laughs> นะครับรองเท้าเยอะนะครับ อ่าทางด้านนี้ก็มีผู้มีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกันนะนะถ้าท่านที่มีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกัน อ่าขออนุญาตไปเคลื่อนไหวนะครับนะอ่าไปเคลื่อนไหวไปเลยนะฮะ อ่าเอาลง YouTube นะครับนะ อ่า อ่าพี่น้องอ่า คัดกรองไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คัดกรองไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็พิมพ์ว่าวัดตันเตี้ยสุโขทัยนะช่วยอ่าร่วมช่วยกัน หรือว่าพิมพ์ว่าวัดตันเตี้ยกันนะ นะลง YouTube ให้ อ่ากับ เอฟ ซี อ่าทั้งทั่วประเทศนะครับอ่า เอาคัดกรองไปเรื่อยๆนะครับคัดกรองไปเรื่อยๆนะฮะ นะวันนี้เป็นวิดีโอหมดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ภาพนิ่งนะครับเป็นวิดีโอนะฮะ อัดเป็นวิดีโอ อืม นะ พี่กล้วยนะครับนี่พี่กล้วยแล้วก็อาจารย์บัญญัตินะครับพี่กล้วยและอาจารย์บัญญัตินะครับ นะ ตอนนี้ คณะกรรมการก็เยอะนะครับมา ทยอยมาร่วมทำบุญกันนะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับ นะผมว่าจะไม่มีการล้ามากนะนะครับ เพราะว่าเราก็แจ้งให้กับคณะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพราะว่า ถ่ายแล้วก็ก็เราจะทำการลง YouTube นะให้กับ คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา นะชาว เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันว่า YouTube ของเรานั้นเป็นช่องวัดจันเตี้ยสุโขทัยนะครับพี่น้องนะ อ่าเป็นช่องวัดจันเตี้ยสุโขทัย นะ อ่าสำหรับวันนี้นะเอาให้กำลังใจกันนะฮะ อ่า เอฟ ซี บางท่านบอกว่า ได้ป้ายแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าป้ายนี้กำลังทำอยู่นะฮะ อ่าก็ประมาณวันพรุ่งนี้จะได้คงจะได้เห็นป้าย อ่าของช่อง YouTube วัดจันเตี้ยสุโขทัย และก็ช่อง YouTube อ่าเจ้าหน้าที่เมมวัดจันเตี้ยหรือสัปเหร่อวัดจันเตี้ยนะฮะ นะหรือวงเล็บว่าสัปเหร่อวัดจันเตี้ยนะครับเพราะว่า อ่า YouTube นั้นเราจะมีสองช่องด้วยกัน นะ อ่าโดยโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะมีสองช่องอ่าช่องแรกก็วัดจันเตี้ยสุโขทัยช่องดั้งเดิมนะแล้วก็ช่องที่สองก็เป็นช่องเจ้าหน้าที่เมมวัดจันเตี้ยนั้นก็จะรีวิวเรื่องงานศพนะครับ นะจะรีวิวเรื่องการเผาศพนะแล้วก็จะมีการรีวิวการเผาศพนะ เขาคงยังไม่มีเวลาเท่าไหร่นะ นะ นะแล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะเขาก็กำลังทำการโฟกัสของเขาเองนะครับอ่าสำหรับวันนี้สำหรับในเช้าวันนี้ก็ขอความเจริญกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง นะขอ อ่าวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกบุญบารมีหลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อโพ นะปู่แจ้งและหลวงพ่อแย้ม นะจงปกปักรักษากับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าก็อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าป่วยให้ท่านมีสุขภาพใหม่แข็งแรงนะครับ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญกับบรรดาพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ